อยากจะฝากกันนิดนึงนะคะสำหรับคนดูอาทิตย์นี้นะคะ จะปกติเราจะมากันวันศุกร์
ค่ะ
แต่ว่าวีคนี้เราจะให้มาวันพฤหัสค่ะโดยการที่คุณเนี่ยจะต้องโทรมานะคะ
ครับ
ที่หมายเลข 02 664 6074 นะคะ ต่อ 125 หรือว่าจะลงทะเบียนผ่าน Facebook ก็ได้นะคะ ของ TMK Live ให้คอมเมนต์ใต้ภาพนี้เลย เฉพาะภาพนี้เท่านั้นนะคะ เราจะเปิดนะคะ 2 ช่องทางเนี่ยตั้งแต่วันนี้ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ คือถ้าครบจำนวนคนเมื่อไหร่เนี่ย 50 คนเราจะปิดรับทันทีค่ะ แล้วก็อยากจะขอนะคะ1สายเนี่ยให้มาไม่เกิน 2 คน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหโทรกันมาเยอะมากเต็มเร็วมากจริง
โอ้
ๆนะคะ ต้องรีบโทรกันเข้ามาค่ะ
น้องๆที่มาวันนี้มาเร็วไป4 วัน
โอ้
มาเร็วไปนิดนึงไม่งั้น
ไม่งั้นก็ได้กระทะไปแล้ว ใช่ไหมอยากได้ไหมคะกระทะ
นี่ไง เออ
วันนี้
อาจารย์สกิดตอบสิตอบสิ
พี่เราอยากจะแบบเราอยากจะหันไปแล้วก็บอกว่าแจกทุกคนเลยอะไรเงี้ยแต่มันได้แค่วันพฤหัสช่วงนี้
ตอบสิ เออได้ไหมอ่ะ
วันนี้ไม่มีค่ะโถ
โอ้
ปกติเราจะแจกปกติแล้วเราจะเปิดโอกาสให้คุณผู้ชมเข้ามาในสตูดิโอทุกวันศุกร์นะฮะแต่ว่าสัปดาห์นี้อย่างที่บอกว่าวันศุกร์เนี่ยเราจะไปแข่งกีฬากันที่เซ็นทรัลเวิลด์
ใช
ไปแข่ง่งานช้อปปิ้งดังนั้นวันพฤหัสเราก็จะเชิญคุณผู้ชมมาในสตูดิโอของเรานะฮะโอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุยเกิดมาคุยรวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วยติดต่อได้ที่หมายเลขเดียวหมายเลขนี้ครับ
อาจจะยังมีข่าวอีกมากมายที่เป็นข่าวใหม่ที่คุณยังไม่รู้
เราพร้อมอัปเดตทุกเรื่องราวทุกเนื้อหานะครับเพียงแค่คุณติดตามตรงนี้เลยครับ
กด subscribe ตรงนี้ค่ะคือ
ตรงท้องกิฟต์นะครับ
กดเลยสิครับรออะไร
ไม่ใช่ค่ะ
ตรงลูกอะฮะตรงลูกอะฮะ
ครับกดเลยครับกด
เข่า
กดตรง
เลยครับ
ก็พอค่ะ
ลูกอะฮะ
กดเลยครับ
เดี๋ยวลูกตกใจ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
กดเลย
กดลูกกดตรงลูกอะฮะ subscribe นะครับ
โอ๊ยงงไปหมดกด subscribe ค่ะคุณเห็นคำว่า subscribe ก็กดแค่นั้นละค่ะยากตรงไหน
กดเลย
กดสิครับ